สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการทำตารางใน Microsoft Word นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็เปิด Word ของเราขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะก็จะใช้เป็น Word ของ สองพันสิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถทำได้ทุกเวอร์ชันนะคะ เราก็ทำการตั้งหัวข้อของตารางก่อนนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นบัญชีรายชื่อของเจ้าหน้าที่สำนักงานแห่งหนึ่งนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เราก็จะใช้เป็นไทยสารบรรณ พี เอส เค นะคะ ตัวหนังสืออยู่ที่ สิบหก นะคะโดยหัวข้อนะคะ เราจะใส่เป็นตัวหนานะคะ และเราก็จะวางที่กึ่งกลาง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการสร้างตารางนะคะ โดยการมาที่แทรกนะคะ แล้วก็ไปที่ตารางตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาก็จะมี ป๊อปอัพแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกตารางตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะมาตรงที่แทรกตารางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกที่ว่าเราจะใส่กี่คอลัมน์หรือกี่แถวนะคะ แล้วเราก็เลือกตกลงได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะทำให้ดูตัวนี้นะคะ ซึ่งการเลือกนะคะ เราสามารถเอาเมาส์นะคะ เลื่อนไปได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้กี่ตารางกี่แถวนะคะ วันนี้ก็จะเอาหมดเลยนะคะ หลังจากเราได้ตารางแบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็มาใส่ข้อมูลหัวตารางของเราก่อนนะคะ ก็จะใส่เป็นตรงแถวแรกนะคะ ก็จะเป็นลำดับที่นะคะแถวที่สองก็จะให้เป็นชื่อสกุลนะคะ แถวสามก็จะใส่เป็นตำแหน่ง แล้วก็เป็นที่อยู่นะคะ ที่อยู่นะคะ ก็จะมีบ้านเลขที่ หมู่บ้านนะคะ ตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็เพื่อจะให้ละเอียดนะคะ เราก็ใส่เป็นเลขรหัสไปรษณีย์ลงไปด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เพื่อว่าติดต่อนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อที่สะดวกสบายนะคะ ในทุกวันนี้ จะสังเกตว่าเราจะใส่ข้อมูลประมาณนี้นะคะ ซึ่งว่ามันยังไม่พอนะคะ เมื่อข้อมูลไม่พอเราก็ต้องต้องทำการเพิ่มตาราง โดยการเพิ่มตารางของเรานะคะ เราก็สามารถมาที่แทรกแล้วก็ทำการวาดตารางเพิ่มก็ได้นะคะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการคลิกขวา แล้วก็เอาเคอร์เซอร์ไปวางที่แถวสุดท้ายนะคะ ในคอลัมน์ใดก็ได้นะคะ แล้วเราก็คลิกขวาไปที่แทรก แล้วก็แทรกคอลัมน์ทางขวาค่ะ อันนี้จะเพิ่มอีกสักประมาณสองคอลัมน์ เออ สอง สองแถวนะคะ และเมื่อเราได้ตารางเพิ่มนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลหัวข้อเพิ่มได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็นหมายเหตุ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนตารางที่เกินมานะคะ เราสามารถทำการลบโดยการใช้เมาส์นะคะ เลื่อนเมาส์ไปที่ข้างบนหัวตารางนะคะ ให้เป็นลูกศรแบบนี้นะคะ ลูกศรชี้ลงแบบนี้ แล้วก็ทำการคลิกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็กด backspace นะคะ ก็จะลบทั้งแถวให้เราเลยนะคะ พอเรามาตรวจสอบดูนะคะ อาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่หายไป และเราต้องการแทรกข้อมูลในช่อง ในช่องระหว่างแถวแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถทำได้โดยการเลือกตรงแถวที่เราต้องการที่จะแทรก ตัวนี้ก็จะใส่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็จะใส่ข้างหน้าของชื่อนะคะ แล้วก็ทำการเอาเมาส์นะคะ ไปวางตรงแถว แถวตรงชื่อนะคะ หรือว่าแถวของลำดับที่นะคะ อันนี้จะทำให้ดูในกรณีที่เราวางแถวหน้าชื่อนะคะ เราก็ทำการคลิกขวาเพื่อที่จะแทรกตารางนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกแทรกคอลัมน์ทางซ้ายนะ เราก็จะได้ตารางตัวที่เป็นอ่าก่อนก่อนหน้าของชื่อนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลของเราเลยค่ะ เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราได้ข้อมูลครบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการจัดตารางนะคะ ให้แบบให้มีความสวยงามนะคะ เราก็ อืม จากที่สังเกตนะคะ ข้อเหมือนว่าข้อมูลของเรามันจะเกิน เกินหน้ากระดาษไปนะคะ เราก็ทำการทำหน้ากระดาษนะคะ ให้เป็นแนวนอนนะคะ โดยการที่มาที่เค้าโครงหน้ากระดาษ ไปที่การวางแนวนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกเป็นแนวนอน เราก็จะได้หน้ากระดาษที่ยาวขึ้นนะคะ ใส่ข้อมูลได้มากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เมาส์นะคะ คลิกตรงเส้นตรงนี้นะคะ ให้เป็นลูกศรแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเพื่อที่จะจัดตารางของเรานะคะ ทำการเลื่อนทีละช่องนะคะ ขอแก้ข้อมูลนิดหนึ่งนะคะ พิมพ์ตกไปรหัสไปรษณีย์เราก็จัดไปทีละแถวนะคะ ประมาณนี้เมื่อเราจัดตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการผสานเซลล์ตรงที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เลือก เลือกประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการผสานเซลล์ เราอาจจะทำโดยการมาเลือกที่ตารางเครื่องมือและมาที่เค้าโครง แล้วก็เลือกผสานเซลล์ตรงนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราสามารถคลิกขวาครอบแล้วเราคลิกขวานะคะ แล้วเรามาเลือกผสานเซลล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้เช่นกัน แล้วก็มาผสานเซลล์ตรงลำดับที่นะคะ บัตรประจำตัวประชาชน ชื่อสกุล ตำแหน่ง แล้วก็อย่าลืมตรงหมายเหตุนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าข้อมูลของเรา ข้อมูลในหัวข้อของตารางของเรามันจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ เราก็จัดมาทำการจัดโดยการเลือก โดยการเลือกแบบเอาเมาส์คลุมแบบนี้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราสามารถเอาเมาส์มาวางไว้ตรงหัวตารางด้านซ้ายนะคะ ให้ลูกศรเป็นแบบนี้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงเครื่องมือตารางนะคะ มาที่เค้าโครงแล้วก็มาตรง ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะจัดหัวนะคะ แล้วก็เลือกตรงกึ่งกลางค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลของเราที่อยู่ตรงกึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ให้ตารางนะคะ อยู่ตรงกลาง เราก็เลือกเหมือนเดิมค่ะ เลือกตรงซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นมาที่หน้าแรก แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ เลือกกึ่งกลางตรงนี้ จัดข้อความไว้กึ่งกลาง ก็จะได้ตารางกึ่งกลางหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ข้อมูลนะคะ ข้อมูลของเรา อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งในตัวตารางที่ไม่ใช่หัวข้อนะคะ เราจะใส่เป็นตัวหนังสือบางนะคะ แล้วก็ข้อ แล้วเราก็เลือกเป็นตัวบางนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลของเราเลยค่ะบ้านดงยอ ตำบลดงยอ อำเภอดงยอ จังหวัดนี่นะคะ เราก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ หากเราต้องการเพิ่มตารางนะคะ เราก็เอาเมาส์นะคะมาคลิกที่ตรงข้างหลังของแถวสุดท้ายนะคะ ให้เคอร์เซอร์กระพริบประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กด enter นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ในกรณีที่ข้อมูลของเราเยอะนะคะ จำเป็นต้องมาใส่ในหน้าที่สองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องสร้างตารางใหม่นะคะ ซึ่ง ซึ่งเราสามารถเอาหัวข้อตรงนี้นะคะ ไปไว้ในหน้าที่สองได้นะคะ โดยการที่เอาเมาส์นะคะ มาวางในคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งนะคะ ตรงหัวของตารางนะคะ หลังจากนั้นเรามาที่เครื่องมือตารางและมาที่เค้าโครงนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ตรงทำซ้ำแถวส่วนหัวนะคะ แล้วก็เลือกคลิกตัวนี้นะคะ หลังจากนั้น Enter ลงค่ะ เราก็จะได้ หัวตารางในรูปแบบที่เหมือนกับหน้าแรกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องก๊อปไม่ต้องเอ่อ คัดลอกหรือว่าสร้างใหม่นะคะ ก็เราก็สามารถเพิ่มข้อมูลของเราต่อได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ต่อนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ